ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนะครับกับคุณชวนพิษนะครับนักอุตุนิยมวิทยาของจังหวัดสงขลานะครับสวัสดีครับคุณชวนพิษครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้สภาพอากาศโดยทั่วไปสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับโดยสำหรับลักษณะอากาศโดยทั่วไปสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงเนี่ยจากประเทศจีนยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะอยู่แล้วก็ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้เนี่ยมีกำลังแรงค่ะ
ครับ
ลักษณะดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลให้ภาคใต้นะคะโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ลงมาเนี่ยมีฝนชุกหนาแน่นนะคะ
ครับ
แล้วก็มีฝนหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นบางแห่งนะคะค่ะแล้วก็ในบางจุดก็ เราเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยของจังหวัดตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาเลยนะคะจนถึงนราธิวาสให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากในระหว่างวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลื่นลมนะคะในอ่าวไทยเนี่ยระยะนี้มีกำลังแรงนะคะความสูงของคลื่น สองถึงสาม เมตรค่ะขอก็เรือเล็กงดออกจากฝั่งในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ ปริมาณน้ำฝนนะครับของปีนี้นะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับกับเมื่อเทียบกับปลายปีที่ผ่านมานะครับของปีห้าสามปริมาณเป็นไงมากน้อยหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ เอ่อสำหรับปริมาณน้ำฝนของเดือนพฤศจิกายนนะคะถ้าเราเทียบกับค่าปกตินะคะ
ครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงวันที่ถึงวันเมื่อวานนี้นะคะคือวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนเนี่ยมีฝนเอ่ออยู่ที่ประมาณประมาณสักหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะคะ
ครับ
ค่ะส่วนในค่าปกติของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยฝนจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยมิลลิเมตรนะคะสำหรับจังหวัดสงขลาเพราะฉะนั้นยังถือว่ายังค่อนข้างจะห่างไกลจากค่าปกติค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะก็ถือว่าต่างกันค่อนข้างมากค่ะเพราะปีที่แล้วเราจะมีฝนโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกาที่มากกว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรค่ะ
คือจะบอกว่าตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะปกติใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นในส่วนของอ่าฤดูมรสุมใช่ไหมครับ
เอ่อก็จะถ้าจะให้บอกว่าคือระยะนี้นี่ฝนสะสมประจำเดือนยังมีไม่เยอะนะคะ
ครับ อืมครับ
ส่วน ลักษณะฝนในช่วงนี้ถือว่าเป็นปกติไหมก็ถือว่าเป็นปกติของฤดูกาลเมื่อลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นนะคะก็จะมีฝนในลักษณะนี้เข้ามาได้ค่ะ
ครับ แล้วที่ของจังหวัดพัทลุงอะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับจังหวัดพัทลุงนะคะมีฝนหนักมากในหลายพื้นที่นะคะ
ครับ ครับ
สูงสุดอยู่แถบอำเภอปากพยูนนะคะเขาชัยสนนี่มีฝนมากกว่าหนึ่งร้อยมิลไปแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็รวมทั้งหลายๆพื้นที่นะคะพัทลุงมีฝนตกหนักต่อเนื่องมาหนักถึงหนักมากต่อเนื่องมาสองวันนี้เป็นวันที่สองแล้วเพราะฉะนั้นในหลายพื้นที่เนี่ยนะคะก็จะเริ่มมีน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้แล้วนะคะอย่างในอำเภอ ในอำเภอศรีนครินทร์และก็อำเภอควนขนุนนี่ก็จะมีเริ่มมีน้ำท่วมในบางพื้นที่แล้วนะคะยังไงประชาชนในพื้นที่อื่นๆนะคะที่อยู่ใกล้เคียงกันก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ
ครับ ครับเพราะว่าเมื่อตอนช่วงตอนเที่ยงนะครับก็ได้ฟังไปในบางส่วนว่าในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะครับไม่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นของ เทือกเขา เทือกเขาบรรทัดนะครับในอำเภอควนขนุนอำเภอศรีบรรพตนะครับก็เกิดน้ำไหลหลากลงมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็มีน้ำป่าลงมาบ้างแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นะครับฝนก็จะตกไปจนถึงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบหกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในระยะวันที่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยจะมีฝนหนาแน่นค่ะ
ครับคืออยากทราบว่าตอนนี้ในส่วนของจังหวัดสงขลาเองนะครับแล้วก็ในบริเวณรอบนอกนะครับ
ค่ะ
จะมี ลักษณะของเป็นลมด้วยไหมครับที่เขาเรียกว่าลมพายุอะครับ
เอ่อถ้าเป็นลมพายุเนี่ยยังไม่มีนะคะคือลักษณะลมของของที่มีอยู่ที่เราบอกว่า ลมมรสุมกำลังแรงเนี่ยจะเป็นลมประจำฤดูกาลนะคะจะแตกต่างจากลมพายุนะคะหรือว่าเอ่อก็จะแตกต่างจากในช่วง
ครับ
อย่างที่เขายกตัวอย่างก็คือในช่วงปลายอะไรนะคะในช่วงวันที่หนึ่งพฤศจิกาของปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนั้นมีเป็นพายุหมุนเขตร้อนเป็นพายุ depression เข้ามาลักษณะของในช่วงนี้กับช่วงนั้นแตกต่างกันค่ะถึงแม้ว่าจะมีลมแรงมีฝนหนักเหมือนกันแต่สาเหตุที่ทำให้เกิดฝนแตกต่างกันค่ะและฝนก็จะแตกต่างกันด้วยค่ะ
อืมครับ ครับ
ค่ะ และขอถามนะคะว่าสำหรับหลังวันที่
นะคะ
ยี่สิบหก ค่ะ จะมีแนวโน้มสำหรับ เอ่อ มรสุมแบบนี้อีกไหมคะ หรือว่าจะหนักกว่านี้หรือไม่มีค่ะ
เอ่อสำหรับหลังวันที่ยี่สิบหกไปแล้วเนี่ยก็คาดการณ์ไว้ว่าในในช่วงสักวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยมรสุมจะอ่อนกำลังลงนะคะสักระยะหนึ่งนะคะแล้วก็ในช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยเราก็คาดการณ์ไว้ว่าเป็นไปได้ที่จะมีมวลอากาศเย็นและรอกใหม่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยได้อีกนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยก็ยังเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีฝนหนักหรือว่าหนักมากเข้ามาได้อีกนะคะก็ยังถือว่ายังไม่พ้นฤดูกาลที่เราจะต้องระมัดระวังเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมค่ะยังไม่พ้นค่ะ
ครับ ครับทีนี้ในเรื่องของอ่าปริมาณฝนนะครับเพราะว่าบางบางวันนะครับฝนก็ตกหนักในช่วงช่วงช่วงเย็นนะครับช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีนะครับจะจะเป็นอย่างนี้สลับกันหรือว่าเป็นยังไงครับตอนนี้
เอ่อสำหรับฝนใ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 นลักษณะของมรสุมในช่วงนี้นะคะก็คือจะมีฝนเข้ามาเกือบตลอดทั้งวันนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งนะคะพื้นที่ด้านในเนี่ยอาจจะมีเว้นช่วงให้นานเว้นช่วงสักสองสามชั่วโมงหรือมากกว่านั้นได้บ้างนะคะแล้วก็จะเป็นฝนหนักเบาสลับกันไม่ได้ตกหนักต่อเนื่องนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ชายฝั่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเข้ามาค่อนข้างจะต่อเนื่องคือ
ครับ
เข้ามาหนักแล้วก็เบาไปนะคะแล้วก็เข้ามาใหม่นะคะลักษณะนี้จะมีต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อยก็คืออย่างในช่วงที่เรียนไปขั้นต้นนี้ค่ะ
ครับก็คุณชวนพิษมีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมบ้างครับ
ค่ะ
สำหรับในระยะนี้นะคะก็ประชาชนในพื้นที่นะคะรวมทั้งพื้นที่หาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเสี่ยงภัยนะคะก็ยังอยากให้ระมัดระวังนะคะติดตามข่าวสารนะคะประชาชนในเทศบาลหาดใหญ่ก็ขอให้ติด
ครับ ครับ
รับฟังข่าวสารจากเทศบาลนะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะมีการรับข้อมูลจากทางศูนย์อุตุอยู่เป็นระยะอยู่แล้วนะคะเมื่อไหร่ที่อยู่ในอยู่ในเรียกว่าสถานการณ์ที่เสี่ยงหรือเป็นอันตรายเนี่ยทางเทศบาลก็จะประกาศเตือนให้ท่านนะคะอพยพนะคะซึ่งแต่ในในช่วงนี้ก็ยังถือว่ายังเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่ค่ะเพียงแต่อยากให้ทุกๆคนเนี่ยเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ครับ ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
คุณชวนพิษนะครับ นักอุตุนิยมวิทยานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ เราจะเรียนสายคุณชวนพิษมาใหม่ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เราไปดูในเรื่องของอาการร่วมบริจาคสิ่งของนะครับ
ค่ะ
ที่ไปช่วย คนที่โดนประสบอุทกภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ โดยการร่วมบริจาคนะครับของมาจากรัฐปีนังประเทศมาเลเซียสักครู่ครับ
ค่ะ